สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องชาวยูทูบครับ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์ครับ คือเก่าคือเดิมครับ รถคีบเจ้าเก่าเจ้าเดิม ลุยที่น้ำซับลมๆ ดินเหลืองครับ ดินสมอง ตอนเข้าเข้ามาได้ครับ บ่ทันได้กำไม้ พอได้กำไม้แล้วเป็นเรื่อง ม้วนออกเลยครับ เอา อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องม้วนออก เอากำน้อยๆ อย่ากำใหญ่ <laughs> นั่น เหยียบไม้ไปเรื่อยเลยครับบัดนี้ ขอบคุณแล้วครับ ระยะทางประมาณ 60 ถึง 70 เมตรครับ ประมาณนี้ครับ บ่เกิน พื้นที่การแล่น จะใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะซะเหลือเกิน อันดึงออก ดึงไม้จากหลังคาเจ้าของไปวางไว้ ไม้ให้เจ้าของเกี้ยงอีก เอา พื้นที่หม่องหั้นเป็นทางรถเก่าครับ ก็เลยค่อนข้างจะแข็ง แต่เลยนั้นมากก็อ่อนคือเก่าครับ อำต้นยางตึม นี่ครับ ต้องแล่นวนครับ ทำงานธรรมดาไม่ได้ โลกไม่จำครับ ต้องทำแบบนี้ เอา ดุดมา เอา เทิงล้อครับ เอามาแล้ว เอาซอยนี้ละ เอา <laughs> เทิงล้อครับ เทิงล้อ มิดจัดล้อนะ ยังไปได้ครับ โอ้ ผมก็เทิงลุ้นเทิงทายครับ กันฟรี กันฟรี โอ้ สงสัยรอบนี้ต้องดึงแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ผมก็ลุ้นครับพี่น้อง ดึงไหม ดึงไหม เอาขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ทำทริคพิเศษ ความสามารถพิเศษ บ่ขึ้นดอกจาน เพราะว่าดึงเอาบ้าง เอาครับ ดึง ดึงครับ เอาครับ สิได้ลากจูงแล้วครับบัดนี้ มื้อนี้มาลากโดยเฉพาะ เกือบมิดล้อครับ L5018 ของเสี่ยโจ้ <laughs> โอ้ เจองานหนักแล้วพี่น้อง เอาผมดึงก่อนครับพี่น้อง เอาครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ค่าจะถ่าย ค่าจะดี ลูกน้องปลดก่อน ถอยไปตำกันเว้ย เอา เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ งานฝืดๆ กินยากๆ กระดูกหมูครับ เอา สวัสดีครับ